สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เพื่อนขี้ลืมต้องจุดๆจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุ๊ย ตอนนี้เบลรารอฉันแน่ๆเลยอะโอ้โห เกินเวลามา2 ชั่วโมงกว่าละ กว่าจะแต่งหน้าเสร็จ กว่าจะทำผมเสร็จนะ เบลราฉันมาแล้ว แหมแหมแหมมาช้าอีกแล้วนะเลตนาเนี่ย อุ๊ยแก ก็ฉันกว่าจะทำผมแต่งหน้าเสร็จอะใช้เวลานานนะสิ มันใช้เวลาขนาดนั้นเลยเหรอ ดูฉันนี่ไม่ต้องแต่ง เพราะว่ารองพื้นไม่มีเบอร์ฉัน โอ้ฉันก็ว่างั้นแหละ ขอบตาฉันดำก็ต้องปกปิดหน่อยดิ เป็นคนดำปะล่ะไม่ต้องปกปิดขอบตาเลยมันไม่มีให้เห็นเลย โอ้ยแกก็เกินเวลามา2 ชั่วโมงแล้วนะรัตนา กว่าฉันจะรออ่ะ แหมแหมแหมแก ไม่ดูยายปลาทูน่าเลยเนาะ โอ้จริง ใครแม่งซื้อปีกให้มันวะ กว่ามันจะบินมา3-2 ชั่วโมงคงไม่ได้กินหรอกมั้ง ฉันก็ว่างั้นแหละ ขอแบบทำไมไม่มีใครซื้อปีกสปีดโบ๊ทให้มันวะเนาะใช่ไหมใช่ ปีกลัมโบกินี่ก็ไม่ซื้อให้แบบปีกพวกแรงๆอะไรพวกเนี้ย จริง เมื่อไหร่คนสวย3 คนจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะ ก็วันนี้ละแกรอมันมาก่อนสิ ใจร้อนหลาย แกแหละใจร้อน เบลลา นั่นแหละนั่นแหละ ลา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 นางฟ้า มาเกิดแล้วจะเอ๋ สวัสดีจ้าพวกแกฉันมาแล้วว่ะ โห มาช้าเชียวเนาะเซียวอะไรอ่ะเชียว นั่นแหละมาช้าจังเลยปลาทูน่ามันจะทำอะไรอยู่อ่ะ sorry เด้อจ้า พอดีว่าฉันแต่งหน้าทำผมกว่าจะเสร็จอะใช้เวลาปาไปประมาณตื่นมาตี 5นี่กี่โมงอะ11 โมงแล้วจะเที่ยงแล้ว6 โมงไอ้ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมงใช้เวลาแต่งหน้า7 ชั่วโมงทำผมอีกครึ่งชั่วโมงอะ โอ้โห แกไม่ใช่ว่าแกใช้เวลาบินมาหรอกนะ บ้า แกดูนี่ ปีกฉันเป็นปีกลัมโบกินี่ นี่พ่อซื้อมาให้น่ะก็เลยใส่ ถ้างั้นจะไปได้ยัง ไปได้เล ย ฉันขอใช้ปีกบินไปนะ โอ้ไปก่อนเลยไปก่อนเลยโอเคจ้า ลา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  ลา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  ชมเมืองไปชิวๆจ้า บอกแล้วว่าเรือสปีดเอ้ย ปีกสปีดโบ๊ทปีกลัมโบกินี่จ้า ไม่มีใครสามารถแซงฉันได้แน่นอน วิร้านเลยเปิดใหม่อ่ะ วิของกระจิบกระจอยขายตรงนี้นี่ ดีจัง ขากลับค่อยมาซื้อ ชึบ มาแล้วมาแล้วนั่งรอมันตรงนี้แหละ ปาปารัตนาไปเถอะปะ อุ้ยไม่รู้ว่ามันถึงยังเนี่ยแหมแก แค่นี้ก็ถึงละ เดินไปเหรอ ขับรถไปดิจะเดินไปทำไมอะไกล คันนี้เนี่ยนะ ใช่เหรอไม่ใช่คันนี้คันนี้ ฮะ คันนี้เนี่ยนะ ใช่ไปกันเถอะ เออเออเออแก ขับได้เหรอ ได้ดิใครว่าขับไม่ได้ รถมันแค่สายเฉยๆแหละแก อ๋อ ไปได้ปะเนี่ย ได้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  รถมันยกหรือเปล่าแก มันบั๊กปะ บ้ารถไหนบั๊กลงมาก่อนดิ เฮ้ย รถพ่อฉันซื้อให้อ่ะ ห้างเร็วจริงๆเลย ใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย ต้องเปลี่ยนถ่านซะละ จริงแก เอารถประมาณนี้เนาะ รถนั้นนะห้างแล้วปะวู้ รถยกล้อ เจ๋งสมาร์ทเลยอ่ะปะปะ เออ เจ๋งมากเลยอ่ะ รถยกล้อ เอ้ยระเบิดระเบิด หุย รถห้างอีกแก โอ้ยแล้วสรุปจะได้ไปวะเนี่ย นี่นี่มามารอบนี้รถไม่ห้างแน่นอน รถไม่ห้างแน่นอน ค่อยๆขับเด้อจ้า รู้แล้วจ้า ค่อยๆขับค่อยๆขับ ฉันกลัวแกพายกล้ออีกอะ ไม่ยกหรอก รอบนี้ฉันขับอันนี้แล้ว โอ้ เมื่อกี้นี้แค่ฟอร์มเฉยๆเอ๊ะ นั่นแหละ ฟอร์มร่างกาย วอร์มวอร์มไม่ใช่ฟอร์มจ้า มา ลงมา เอ้า ยายนี่มันถึงเร็วแล้วเหรอ เร็วกว่าเราอีกเนาะใช่ไหม นี่ปลาทูแกสั่งอะไรไปอ่ะ ฉันสั่งมักกะโรนี มักกะโรนีบ้านแกสิ มักกะลองนั่นแหละ โอ้ สั่งอะไรดีนะเอาไปนี้ก็แล้วกันสเต็กฉันกินแล้วนะ ถ้างั้นฉันก็กินด้วยแล้วนะจ๊ะ ถ้างั้นฉันขอไปนั่งตรงนี้แล้วกันนะ อ้าวทำไมอ่ะ ไม่รู้ดิ ไม่อยากนั่งกับพวกแก โหสายได้เจอกันทั้งทีอะแก กินอะไรดีอะ ข้าวแกงกะหรี่ก็แล้วกัน เออแก ฉันได้เอากระเป๋าตังค์มายังวะ นี่แกออกจาก บ้านแล้วแกลืมกระเป๋าตังค์เนี่ยนะ อ๋ออยู่ในกระเป๋าฉันอยู่ในกระเป๋าฉันโหคิดว่าจะลืมแกนี่ขี้ลืมเหมือนกันนะเนี่ยปลาทูน่าแหมยเบลลาเหมือนแกไม่เคยลืมอ่ะ ฉันลืมแต่ว่าฉันไม่ได้ลืมคักๆแบบแกไง แกแบบลืมไปเลยอย่างนี้ต้องจูนสมอง ฉันไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าฉันเป็นโรคความจำเสื่อมอะ ความจำเสื่อม โอ๊ยจุกจังเลยอะแค่อันนี้เองขนมหวานเองอะ เฮ้ยแก อะไรอีกแล้วอะไรหรอยายปลาทูน่า เดี๋ยว ปีกฉันล่ะ ฉันลืมเอาปีกมาแน่เลย โอ๊ยก็คิดว่าแต่อะไรปีกแกก็อยู่ข้างหลังนี่ไง ไหนอะไปส่องกระจกแป๊บนะ อุ้ยจริงด้วย sorry นะจ๊ะขอโทษทีจ้ะ เพราะว่าความจำไม่ค่อยดีอะขอโทษ เฮ้ย พวกแก อะไรอีกละ นี่ฉันได้กินข้าวยังเนี่ยแกยังไม่ได้กินข้าวแกกินแค่ขนมแกบอกว่าจุกแกก็เลยอิ่มไง จุกก็อิ่มจุกแล้วแกก็ไม่กินไง แต่ฉันยังไม่กินข้าวยังไม่ได้กินขนมหวานเลยร้านนี้อ่ะ อาหารอร่อยไหมอ่ะ พี่คะ ขอเอาเป็นข้าวแกงกะหรี่ที่หนึ่งนะคะพี่ น้องคะ แก ยีปลาทูน่าแกฟังฉันดีๆนะ แกกินไปแล้ว อ้าวเหรอ ฉันยังไม่ได้กินเลยนะแก ฉันกินตอนไหนอ่ะยังไม่หายยังไม่จุกเลยยังไม่อิ่มเลย กินมาโกหกนะพวกแกก็กินกันไปแล้วอ่ะแล้วแกจะไม่ให้ฉันกินเลยเหรอ แกบอกว่าแกกินขนมหวานแล้วแกอิ่มไงแกก็เลยไม่ได้สั่งแกกินไปแล้วจูนสมองหน่อยดิมาช่วยจูนหน่อยดิแก อ๋อโอเคได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่หายความจำเสื่อมหรือยังนี่แน่ นี่ คนเดียวจะไม่พอเลยเดี๋ยวฉันช่วยอีกแล้วนี่แน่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 โอ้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 ยพอแล้วพอแล้วเอ๊ะเมื่อกี้นี่แกทำอะไรชนะ อ๋อลืมไปเลยกินข้าวอิ่มแล้ว ป้าป้ากลับบ้านกลับบ้าน เออ จูนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแกใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะทำทุกวันเลยโอเคป้าเวลาแกลืมอ่ะได้ดิป้าพวกแกป้าป้า เอ๊ะพวกแก อะไรอีกละ พวกเราจ่ายตังค์เขาหรือยังอ่ะ เฮ้ย ฉันเหนื่อยกับแกมากนะ ยายปลาทูน่า ต้องจูนสมองซะหน่อยละ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย